สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พุงกับแดนจะพาหลานไปเที่ยวข้างนอกกันค่ะ มีโอกาสได้ดูแลหลาน พวกเราอยู่บนรถบัสกันนะ สนุกไหม แดนนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะเรานั่งอยู่ใกล้กันนี่แหละค่ะ นี่ไหนดูไหน อ้าว ยังไม่ทันถึงไหนเลยหาวแล้ว พวกเรากำลังนั่งรถบัสข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ที่นี่ก็อยู่ในเมืองโคเปนเฮเกนค่ะเพื่อนๆ แถวเนี้ยจะอยู่ใกล้ที่ทำงานลุงมากเลย ลุงก็จะถีบจักรยานข้ามสะพานมาทำงานทุกวันค่ะ ใกล้จะถึงแล้วพาคิน เดี๋ยวเราก็จะลงรถแล้วครับ รถบัสที่เรานั่งมาในวันนี้จะเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าค่ะเพื่อนๆ แถวนี้นกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาลงที่สถานีรถไฟอีกที่หนึ่ง เป็นสถานีรถไฟอีกแห่งหนึ่งที่ใหญ่ในเมืองโคเปนเฮเกนค่ะ มีรถจักรยานจอดไว้เต็มเลย คนที่เขาไปทำงานที่ไกลๆเขาก็จะเอาจักรยานมาจอดไว้นี่ค่ะ ก็มีจักรยานจอดเต็มไปหมดค่ะทั้งสองฝั่ง เมืองเดนมาร์กจะเป็นเมืองที่ถีบจักรยานกันเยอะมาก มีจักรยานให้เช่าด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นจักรยานไฟฟ้า นี่รูปของพระราชาองค์ใหม่ของประเทศเดนมาร์กค่ะ พาคินจะข้ามไฟแดงรอก่อนครับ <laughs> พาหลานเดินมาอย่างเร็วเลย ปุงก็มัวแต่จะถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ดู <laughs> ดูบรรยากาศในเมืองเดนมาร์ก <laughs> ข้ามไฟแดงไปทางนู้นกันแล้ว วันนี้วันหยุดคนก็จะเยอะ
Er det der Kongen Have?
ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปข้างในเนี่ยค่ะ จะเป็นสถานที่ของพระราชวังค่ะ
Plads her. Er det
ทางด้านนี้จะเป็นโบสถ์ของฝรั่งเศสค่ะ ใหญ่กว้างมากเลย เราจะเดินผ่านสถานที่ราชการค่ะ ทางด้านในนู้นก็จะมีทหารยืนอยู่เต็มเลย ทางด้านนี้จะเป็นตึกที่อยู่ในเมืองโคเปนเฮเกนนะคะ สร้างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ โอ้หลานชายพาคินเรียกใหญ่เลย <laughs> อยากให้ไปเล่นของเล่นเร็วๆ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางด้านในนี้กันค่ะ ไป
Kæmpe stor legeplads her. Der er ikke nogen kæmpe
ที่นี่เป็นสวนสาธารณะ ตอนนี้ใบไม้ยังไม่แตกขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่หญ้าเขียวๆ หากิน <laughs> ใส่แว่นตาอย่างหล่อแล้ววันนี้ วันนี้แดดไม่มีค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆ อากาศไม่หนาวจัดค่ะ ถ้าใบไม้ขึ้นมาเต็มนี่จะสวยมากเลยค่ะครับลูก
Jeg. Jeg.
Der har vi så Rosenborg Slot herinde, og der ligger kronjuvelerne, der ligger kongekronerne. Det er meget smukke ting fra kongefamilien, der ligger der.
เราสามารถเข้าไปชมฟรีได้ปีละหนึ่งครั้ง เมื่อก่อนเนี่ยปุงเคยเข้าไปชมกับแดนนะ มีแต่มีแต่เพชร มีแต่มงกุฎงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราสามารถเข้าไปดูข้างในได้ แต่ว่าต้องเสียเงินในวันธรรมดาค่ะ สมัยก่อนเขาจะขุดสระน้ำล้อมรอบบริเวณปราสาทราชวังค่ะ จะมีก้อนหินลูกกลมๆแบบนี้วางอยู่หลายจุดเลยค่ะ ที่นี่จะเป็นสวนของพระมหากษัตริย์ค่ะ แต่ตอนนี้เป็นสวนสาธารณะไปแล้วนะปุงว่า เพราะว่ามีคนมาเดินเล่นกันเต็มค่ะ แถวนี้ถ้าใบไม้ออกมาสวยมากเลยค่ะ ต้นต้นไม้เขาปลูกเรียงไว้เป็นแถวสวยงามมากค่ะ พาหลานชายมาเล่นในสวนสาธารณะที่อยู่ในเมืองเนี่ยค่ะ โอ้มาแล้วมาแล้วเร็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 ว <laughs> มีของเล่นเยอะให้เด็กได้ใช้พลังงาน <laughs> ระวังตกระวังตก
Yeah, kig på. Ja, sådan.
เย้ <laughs>
Dygtig.
ไปตายนู่นอีกแล้ว เด็กนี่ใช้พลังงานทั้งวันก็ไม่เหนื่อยค่ะเพื่อนๆ จะเหนื่อยทีก็หลับเลย แดนก็ตามหลานไป
Jeg du skal også op.
เยอะ
Og jeg du skal også op.
อืม หลานชายบอกให้บุงขึ้นด้วย ตายไป ผู้เฒ่าต้องค่อยๆย่องค่ะ เดี๋ยวขาหัก <laughs> โอ้ บางที่ก็ห่างอยู่นะนี่ อึ๊บ บริเวณกว้างมากค่ะเพื่อนๆ คนก็มาเดินกันเยอะเหมือนกัน ต้นไม้บางต้นก็เริ่มผลิดอกออกใบขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นรั้วค่ะเพื่อนๆ รั้วที่เป็นต้นไม้ ใบไม้เกาะแห้งติดอยู่กับต้นไม้เลย ไม่ยอมร่วง
Jeg. Jeg kan Hop. Man kan bare, kan bare lade. Nej, lige rigtig på.
Kom. Kom nu.
เออเด็กน้อยชวนมาเล่นนะ เออพาคีรอคุณยายด้ว
<laughs>
ยรอด้วยรอด้วย
Mm.
มีเด็กฝรั่งหน้าตาอย่างกับตุ๊กตาค่ะเพื่อนๆวิ่งไปวิ่งมาน่ารักค่ะ
Okay. เฮ้ย Jeg ramte dig.
Ja, du rammer ikke.
Du skal ramme efter mor her.
Jeg tror mod.
โอเค มีเสาเต็มหมดแล้วค่ะเพื่อนๆตั้งไว้
Kunne jeg løbe væk fra hvorfor?
อย่า
Hvorfor du?
พาคิน พาคินบอกให้ปุงวิ่ง วิ่งรอบๆเสานี้เขาจะไล่ตามจับเรา
Kunne jeg?
โอ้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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ให้พาคินเล่นให้เหนื่อยสุดๆเลย
Åh,
ชุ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 เอาฟังเออฟังเออ จับได้แล้ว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 
Stop, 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 stop.
Fanget, ja, fanget, ja, <laughs> fanget.
หิวน้ำแล้วเด็กน้อยเล่นเหนื่อยอะลูกอะ ดื่มน้ำจ้ะ ปากแห้งเลย เย็นไหม ดื่มอีกอีกหน่อยนึงพอละ <laughs> พ่อแม่จะพาลูกๆมาเล่นที่นี่กันเยอะค่ะ คนเดนมาร์กเขาจะให้ความสำคัญกับเด็กๆมากๆค่ะ นกก็มาเล่นกับคนค่ะเพื่อนๆมาหาอาหาร บินมาอยู่หลายตัวอยู่ค่ะไม่กลัวคนเลยอ่ะ
Kunne jeg?
พาคินรอหัวฝะด้วยลูก เล่นเก่งจังเลยเด็ก ผู้ใหญ่ตามไม่ทันเลยอ่ะ โอ้เก่งมากเลย พาคินเข้าไปอยู่ใต้สะพานเอาทรายกบตัวเองเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเขาดูแม่เขาบ่น <laughs> พาคิน เดี๋ยวคุณแม่บอกว่าพาคินสกปรกมากเลย <laughs>
Kunne jeg, du skal vaske det.
เออเดี๋ยวคุณยายซักให้ก็ได้
Så er jeg helt.
ครับครับ วันนี้แม่ของพาคินเขาไปดูหนังกับเดวิดกับนาตาลีเขาชวนพาคินไปด้วยพาคินบอกไม่ไปค่ะบอกจะมากับคุณยายกับคุณตามาเล่นข้างนอกค่ะ
Men du skal gå hurtigere.
<laughs> Åh, hvor er I gode her, mand.
Yeah! Ah, hvor flot! Ja. Må jeg så se? Kig herover. Yeah!
ตอนนี้พาหลานเล่นมาได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะ เดี๋ยวปงจะให้เพื่อนๆดูดอกไม้ที่อยู่ในสวน สีเหลืองสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ให้เข้าไปข้างใน เขาจะมีรั้วเป็นเชือกล้อมอยู่ค่ะ หลานชายอยากดูดอกไม้ แดนอุ้มหลานขึ้น เขามีเชือกขึงไว้เงี้ย เขาไม่ให้เข้าไป ทางด้านนี้จะเป็นสีม่วงค่ะเพื่อนๆ สีสวยๆค่ะ เป็นลานกว้างไปนู่น เก็บบรรยากาศของสวนดอกไม้สวยๆไปฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ ต้นไม้นี่ค่ะเพื่อนๆ เขาตัดเอาก้านเอากิ่งออกไปเหลือเป็นตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเวลาใบเขาออกมาเนี่ยโหสวยมากเลยค่ะ
Der er der også en labyrint for børn herinde.
หลานชายหิวแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพวกเราจะเดินไปซื้ออาหารให้หลานกินแล้ว ต้นไม้ลูก
Til ingen kan se, men og hvis, hvis der er nogen, som vil se det,
เนี่ย
så, så skriver man biu, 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 biu.
อืม
Mm.
ชาคินเหนื่อยไหมลูก
Nej.
ไม่เหนื่อยจะเล่นต่ออีกเหรอ
Mm. Men
ตอนนี้พวกเราเข้ามาซื้อของกินในเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะเพื่อนๆ ที่นี่จะไม่มีของขายเยอะเหมือนที่เมืองไทยค่ะ มีกาแฟขายด้วยค่ะ เด็กหิว อร่อยไหมครับ ใส่แว่นตากินครัวซังค่ะ
What is my name?
เนี่ยมันร้อนอยู่หรอก เราสั่งขนมปังกับไส้กรอกมากินกัน กัดเลยร้อนไหม ร้อนไหมครับ แล้วค่อยกัด อืม อีกเหรอ <laughs> มาทานไส้กรอกกับขนมปังกันค่ะ
Hvordan
อร่อยไหม
ครับ Nå, jeg prøver på det.
ไม่กินครัวซังแล้วเอาไส้กรอกไปกินแล้วค่ะ วันนี้เราสองคนตายายได้พาหลานชายมาเล่นก่อนที่เขาจะกลับเมืองไทยในวันพรุ่งนี้ เพื่อจะไปหาคุณตาและครอบครัว ไปฉลองเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ ตอนนี้เป็นเช้าวันใหม่แล้วค่ะ แดนกับลูกๆได้มาส่งลูกสาวคนโตและหลานชายพาคินที่สนามบิน แต่ปรุงไม่ได้มาด้วยเพราะติดธุระค่ะ พอลูกสาวคนโตเช็คอินเสร็จแล้วก็พาน้องๆ แล้วก็แดนมานั่งกินอาหารที่เบอร์เกอร์คิงก่อนที่จะเข้าไปทางด้านในสนามบินค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ล่ำลากันก่อนที่พาคินกับลูกสาวคนโตจะไปขึ้นเครื่องค่ะ วันนี้ปรุงและครอบครัวขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย